พี่น้องอย่าลืมเด้อค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อค่ะผู้ใดที่บ่ทันได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ต่อไปค่ะแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิป ใหม่ๆเวลาเราอัพลงค่ะ ลาบปลาตองพี่น้อง แซ่บ แกงเห็ดไหม
เอาอีกวะ แกงไม่เอาอีกวะ
เห็ดละโงกพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะกินข้าว กินข้าวง่ายเด้อพี่น้องแต่ว่าเป็นเห่งๆเป็นเที่ยงล่ะ มื้อนี้ได้ลาบปลาตองค่ะ หมกลาบปลาตองค่ะพี่น้อง แกง เห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดอันเผิงท่าม เห็ดบด รวมมิตรค่ะ รวมมิตรค่ะพี่น้อง อยากกินเบิดสุเห็ดนะแกงร่วมกันเลย <laughs> แมงขี้เต่าค่ะ แมงตับเต่า แม่นบ่ฮึบ่ แมงตับเต่าบ่ แซ่บได้เหม็นแต่ว่าแซ่บมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ไปเลยเนี่ย
เปิดไฟนะ ไปเปิดไฟให้หน่อยลูก
เปิดแล้ว ข้างบนแล้ว สอง
ได้ไหม แสงมันยุบยับยุบยับเว้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง จะข้าวกันนะ โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ข่าอ่อน อร่อยไหม กินเป็นไม่แกงเห็ดเหรอ
หนูจะไปล้างมือ
ฮะ ค่ะ
ที่ล้างมืออยู่ไหน ที่ล้างมือ อยู่ไหนอ่ะ
ล้างมือมาก่อน
ที่ล้างมือ
เอาไปกับยายค่ะลูก แกงเห็ดละโงกค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บจับ <laughs> ต้นหอมปลูกเองค่ะ ชน
ก็เป็นไรล่ะ ตาพาก็ได้
มันเหมือนหนังปลาเลยเนาะ
มันเป็นประจำใจ เราจะไปลุกไปนั่งกับคนได้แล้วไม่ต้มมา ต้ม
เอาน้ำปลามาให้ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน
ยังจะนั่งนั่ง
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ยาย
แจ้สวัสดีค่ะ สวยค่ะกันได้ก็อยากให้ได้ลูกให้หลานกินกันเลยสวย
กินข้าว เพื่อสิได้กิน
ให้อื่นเป็นที่อย่างนี้ ยังมาตามหา
ขาดนัวจังหน่อย คน
แล้วก็กินมา
แซ่บด้วยนี่แกงเห็ดเนี่ย แซ่บกว่าเมื่อวานเนี่ย
ร่วมกันยองยานั่งได้เนี่ย
บ่เมื่อวานมันแข็งโพดมันนั่น
โอ้
เห็ดน่ะเห็ดไข่ไหม
หมอยังไงอย่าง อันนึงก็ยังไม่ทันได้
ทุบเขา ริบไง เอาถ่านนี่ออก ผักอ่ะ เอาแก้วไว้ตรงเนี้ย
เบอร์รี่มันน่ะ ของกินมันยืนยากแบ่งกันแหละ
ทำไมกลัวเข้ากล้องเหรอ ฮะ น่ากินมะเขือปาก
มกปลาไม่กินเหรอ
กินแล้วกินเยอะแล้ว
ไม่กินกินแค่นั้นเนาะ
แต่แค่นั้นอันนี้ไม่กิน
เอาใส่ เสียงข้าวเขา เสียงไม่พอ
สว่าง
เนาะ ได้อยู่นะ จำนี่ก็เอาแล้วพี่น้องนะ เอาใส่ช้อนเอาใส่ถ้วย
มันเหมือนบ่
ช้อนน่ะ
ทำไม
มันดัง
มันจังดัง
ไม่ใช้
บ่ มันเสือกอันนี้ไง เอาให้ยายลองอันนึงหน่อย
ถ้วยน้อยเนี่ย
เอาผ้าปิดไปพร้อมเลย <laughs> มันบานมันไข่นัวเนาะ
ใบอะไรเนี่ย
เนี่ยเอาว่างถ้วยเนี่ย
นะ
มันดัง
ใบอะไรเนี่ย
ใบยังแม่ ข้าวตบ บ่
อากาศาหน่อย มันตกก็คือปลาข่ายไง
เนี่ยออกไปแล้วก็เด็ดกินอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เอารากมันทิ้ง มันว่างไหมเขาคนอื่นกิน
หักทิ้งเนี่ย
เด็ดกินบ่เป็นพี่น้องคนเหนือ <laughs> เหนือผัวเด้อค่ะบ่ได้ว่าร่วมเด้อ <laughs> บ่สิด่ารถด่าคนเหนือเด้อเนาะ ว่าให้ผัวค่ะ แมงตับเต่าแซ่บแซ่บมันบ่เหม็นเด้พี่น้อง มันก่อนขัวก็เหม็นๆคือว่าล่ะวะ <laughs> เหม็นอีหยังเย็นบ่ติร้านว่า <laughs> วางค่อยๆนะสวย ช้อนน่ะ
ทำไมอ่ะ มันเป็นถ้วยอันนี้นะ
โอเค อย่างเงี้ย
อยากต้องการเสียงเนี่ย
หืม
ต้องการเสียงเนี่ย
กระดังพอ คนน่ะ วางอย่างเงี้ย วางก้นมันลง
อาจารย์
ให้เดี๋ยวซ้อนเบิดเนาะ
อาจารย์พลาสติก
นั่นล่ะ
เบาเบา
ถือปากอีบ่ล่ะ ลูกบ่ถือปากไปพูดนึง
เอานี่ก็
แต่บ่แม่นเอาถ้วยนั้นออกไปนอกเลยนะ
มันว่างมันหลังก่อนว่าง
อยู่บ้านมันได้กินดูอยู่ดอก ส่วนจานนั้นมันมีอยู่แล้ว
ดีเนาะมาเรานี่แมงวันไม่เยอะเนาะ คือมันอันนั้น มันหลายพวกมีงานเนาะ
อันใหม่ไงอันใหม่อย่าไปซ้อนยังไม่ได้ใช้
เอาวาง
ยาไปล้างก่อน
มีข้าว
เอาวางหันร้านนั้นซิบเขา อันนี้ที่เขาไปสูบเนี่ย ที่เขาไปสูบเอานั่นน่ะ
ยงเหรอ ขอห้ามการเดียว
หืม เนี่ยเหรอ อยู่ตรงนั้นก็มีไหมเหรอ
ไม่มี
แต่ขาอ่อนนะเหรอ ผักอะไรฮะ สวยเนาะ มาส่งเอามา ผักแผ่ว เปิดเบาเสียงหน่อยค่ะลูก เมื่อคืนนอนสะดุ้งกำลังหลับนะรถมอไซค์ เบียดกันเนาะ
สุดยอด
มา
กินขึ้นจมูก
ขึ้นจมูก
ก็เสียงมันก็ดี
โอ้ดูลมลมลมซะเนาะ ขาตั้งกล้อง
มันก็ดีเนาะ
ลมแรงเนาะ
อ๋อคนแก่เขาไม่เขาเนาะ คนที่แม่เขาใส่เสื้อสีแดง
ลมแห้งได้เหมือนเนี่ย สมือฮ้อน
แต่เด็กเขาใส่เสื้อสีขาวแล้วก็เป็น รองเท้าแบบนี้นะ ใส่แล้วคนก็ใส่ คนนี้น่าเกลียดใส่เสื้อน่าเกลียดอ่อนเสื้อ ครอบครัวนะ
ไปขอนขายไงเนาะ
ใส่เสื้อแล้ว
ตอนนั้นสวรรค์เนี่ย
คนปลูกขายเหรอ
นสวรรค์
ฮะ
นสวรรค์เขาปลูก
เฮ้ยขึ้นยันพะเยนนะ
ผักบางทีก็ผักเขาก็ปลูก
ลาบปลาตอง ก็คือบัญญัติของมันอยู่ ก็ยาให้เนี่ยกินยัง ให้กินแล้วเนาะ บางทีลืมกินจนเที่ยงเลย ตอนเที่ยงอย่าได้เนาะเนี่ยเนาะ
กินมื้อเดียว
แม่งรับเรา แซ่บแบบ มันเนาะ มันไปยังมันไปสอนมัน ฮะ
หรือว่าจะไปสอนพูดเหมือนไม่เรื่อง เกียร์มันจะสอนถึง
ลองดูกันนะ
ราคามันเราได้ลวกเป็นจูมมาเลย
เฮ็ดละโงกบ่
เป็นเจ้าหน้าเขาหมด
กึดกึดกึดอยู่เดี๋ยว
หน้านายกหน้ามัน
เฮ็ดละโงก ภาษากรุงเทพเขาเอิ้นเห็ดอิหยังบ่
อะไร
ภาษาอีสานเอิ้นเห็ดละโงกไหม
มีไหมยังไม่ได้ดู
เห็ดละโงกคือกันละมั้งเนาะ
อันนี้น่ากลัวจริง
ถ้าเห็ดปวกเขาเรียกเห็ดโคนไง อันนี้คงเห็ดละโงกเหมือนกันนะมั้ง
เอ๊ะดูว่า
กินเกียงเยอะละโง่ก็คือเป็นเด็กพ่อเราเนี่ย จนนำกุกกุก
อันนี้ปลา
ปลาตอง ปลากายอ่ะ
ตายตัวเดียวนี่เขาเรียกปลาตองตาย มันปลาตองหน่อยธรรมดา แล้วก็มันแดดมันแดดกับไม่ เป็นทำไม
เสียงรถ ยุ่งเทพ
แต่ตรง
ยุ่งเทพอัน เฮียนก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่ อยู่อันต่างจังหวัดก็อยู่หน้าถนนใหญ่คือกันเลยค่ะ
ตรง
ไม่ถึงแต่เสียงรถเนาะดัง เขาไม่กินหรอแกงเห็ด อิ่มเหรอ ฮะ อิ่มแล้ววะท่าน แซ่บเอาอะไร
แม่
นั้นใบกวอก พอแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เขาติดตามรับชมช่องแม่โรสพาแซบนะคะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้โรสเด้อค่ะมักหลายให้กดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อนำนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะมื้อนี้พอส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้องมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเด้อ